ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับ มาโกติดและอัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทย เราล่าสุด การประจำวันที่ 22 ธันวาคมครับที่ต้องบอกเลยว่าถ้าแนวรบเดือดระอุอีกครั้งหนึ่งครับกลายเป็นเขมรเปิดฉากตั้งแต่ช่วงเช้าส่งผลให้ F16 ของไทยเราครับก็ปูพรมถล่มแบบจัดหนักจัดเต็มถึง 4 ลูกนะครับพร้อมกับกองทัพไทย เรามีการโต้กลับมากกว่า 200 นัดเรียกว่าวันนี้ยิ่งหนักกว่าเดิมก่อนที่จะมีการเจรจาพูดคุยถึงการประชุมอาเซียน และยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับเขมรมีการบินโดรนกวนกว่า 40 ลำบริเวณสนามบินของไทยเราซึ่งงานนี้อาจจะล้ำหน้าไปมากกว่าเดิมก็ได้โดยเรื่องราวทั้งหมด จะเกิดอะไรขึ้นติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับ มาเริ่มจากสถานการณ์อัปเดตล่าสุดตามแนวชายแดนไทยของเรากันก่อนที่เรียกว่ายังเกิดเหตุการณ์ปะทะอย่างรุนแรงครับซึ่งก็มีรายงานตั้งแต่ช่วงเช้าเลยครับว่าทางฝั่งกัมพูชานั้นเนี่ยเริ่มเปิดฉากยิงเข้ามายังฝั่งไทยเราก่อนในช่วงตั้งแต่ 4:30 น.นี้เลยก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ระอุและยังดูเดือดอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะชายแดนของกองทัพภาคที่ 1 ฝ่ายความมั่นคงของไทยเราครับก็เปิดฉากใช้อาวุธหนักจัดหนักจัดเต็มโต้กลับเขมรเหมือนกัน ซึ่งก็เริ่มเข้าปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่สมรภูมิบ้านหนองจานอำเภอโคกูสูงจังหวัดสระแก้วเพื่อ ที่จะยึดพื้นที่คืนครับและก็ยึดเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นทางพลตรีวินไทยสุวารีครับโฆษกกกก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าปฏิบัติการดังกล่าวเนี่ยมันเป็นแผนทางทหารที่เราเตรียมเอาไว้ก่อนหน้านี้โดยฝ่ายไทยเราครับสามารถควบคุมพื้นที่บ้านหนองจานได้บางส่วนตอนนี้ก็ถูกประเมินเป็นพื้นที่สีส้มไม่ใช่พื้นที่สีแดงนะครับเป้าหมายก็คือจะขยายการควบคุมให้ครอบคลุมทั้งหมดเป็นพื้นที่สีเขียว แต่ว่าบ้านหนองจานเนี่ยสมรภูมิส่วนใหญ่นะครับสภาพเนี่ยก็เป็นพื้นที่โล่งทำให้ไม่สามารถนำกำลังพลไปปักหลักได้อย่างปลอดภัยซึ่งถึงแม้ว่า เราจะเข้าไปได้แต่ก็อาจจะถูกอาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายกัมพูชาเนี่ยระดมยิงเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นเหตุผลครับที่ทำให้กองทัพไทยเราเนี่ยจำเป็นต้องใช้อาวุธหนักเข้าทำลายแนวลึกเลยเพื่อที่จะลดอันตรายและเปิดทางให้กำลังพลเข้าควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้อย่างเด็ดขาดและก็เพื่อสถาปนาพื้นที่ให้เกิดเป็นความมั่นคงถาวร อันนี้ในส่วนของพื้นที่บ้านหนองจาที่มีการเปิดแนวรบแบบระอุเดือดตั้งแต่ช่วงเช้า เลยคือเรียกว่าเช้านี้เนี่ยหลายจุดตามแนวปะทะนะครับก็เดือดกันตั้งแต่เช้ามืดแล้วขอให้ประชาชนครับงดเข้าพื้นที่โดยเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกองทัพภาคที่ 2 หรือว่าโซนกองทัพภาคที่ 1 ซึ่งขณะนี้ฝ่ายไทยเราก็ทำการยิงตอบโต้กลับด้วยปืนใหญ่นะครับก็มี รายงานเหมือนกันว่ากัมพูชามีการเสริมกำลังที่บ้านจากาโกและก็บ้านโอเบิร์นตรงข้ามกับจังหวัดสระแก้ว แล้วจากรายงานเบื้องต้นนะครับที่ได้รับมาว่าชาวบ้านในพื้นที่ครับยังสามารถได้ยินเสียงปืนใหญ่จากฝั่งไทยที่ตอบโต้เขมรไปแล้วมากกว่า 200 นัดอย่างชัดเจน คือเราตอบโต้กันแบบระอุดูเดือดมากๆซึ่งก็เป็นการระดมยิงจรวดหลายลำกล้องของไทยเราครับ SK CR 122 มิลลิเมตรก็ทำการโจมตีตำแหน่งฐานบัญชาการของเขมรและปูพรมทุกอำเภอติดกับชายแดนจังหวัดสระแก้วเลย ซึ่งเมื่อวานนี้ครับกองทัพภาคที่1เนี่ยก็ได้ออกมาแถลงเช่นเดียวกันว่าเขมรครับขี่รถ ถังเข้ามาเสริมกำลังตามแนวชายแดนตาภรรยาสแก้วยิงเข้ามาใส่ฝั่งไทย เราจากนั้นไม่รีรอเลยครับกองบัญชาการโฆษก F-16 เนี่ยขึ้นบินทิ้งระเบิดถึง4จุดทั้งบ้านบึงตะกวนและก็บ้านตาพระยาซึ่งรายงานนี้ครับออกมาจากสื่อกัมพูชาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับเครื่องบิน F-16 ของไทยเราก็ทิ้งระเบิดใส่พื้นที่บึงตะกวนจำนวน4ลูกซึ่งเป็นฐานที่มั่นฐานทหารของเขมรครับเรียกว่าเป็นฐานบัญชาการเลยก็ว่าได้ แล้วบวกกับรายงานเพิ่มเติมล่าสุดออกมานะครับก็คือตรวจพบโดรน 40 ลำครับบินก่อกวนใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิ โดยเราเนี่ยจะมีการหารือในที่ประชุมสมช.ในช่วงเช้านี้แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจครับก็ต้องเร่งหาสายรับเขมรนะอาจจะเป็นทีมรับจ้างเนี่ยมาบินในไทยแถวนั้นก็ได้ เพราะว่าในเรื่องของโดรนเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในระยะที่ห่างเกินไปมันก็บินไม่ได้นะครับต้องอยู่ในระยะรัศมี ไม่เกิน 5 กิโลเมตรและคนที่มาบินโดรนก่อกวนในสนามบินสุวรรณภูมิของไทยเราถึง 40 ลำถ้าเกิดเป็นเขมรจริงๆเนี่ยมันจะเริ่มหนักไปกว่าเดิมแล้วนะครับถ้าเกิดมาบินก่อกวนในพื้นที่ที่ไม่เกี่ยวกับแนวการรบเลยเนี่ยเราก็ต้องถล่มเอาให้ราบคาบเป็นหน้ากองเหมือนกัน ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดกับกองทัพภาคหนึ่งนะครับที่มีการดูเดือดอย่างต่อเนื่อง เพราะเหมือนกับการเจรจาหยุดยิงเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับการประชุมอาเซียนในวันนี้ต้องจับตาเลยครับอย่างที่ผมบอกแหละเราอาจจะใช้โอกาสนี้ในการรุกคืบแล้ว ก็ยึดพื้นที่ได้พอยึดพื้นที่เสร็จสับปั๊บเนี่ยประกาศเจรจาหยุดยิงทันทีถ้าเกิดว่าเราอยู่ในพื้นที่ได้เปรียบครับก็จะสามารถทำได้ก็ต้องส่งกำลังใจให้กับโซนกองทัพภาคที่1ของไทยเราด้วยนะครับ แต่ว่าอีกหนึ่งจุดที่ยังดูเดือดไม่แพ้กันนะครับถึงแม้ว่า เราจะสร้างความได้เปรียบแล้ว ก็ควบคุมพื้นที่ได้มากกว่ากับโซนกองทัพภาคที่2ครับรายงานออกมาล่าสุดสถานการณ์ตอนนี้บริเวณชายแดนพระวิหารครับทั้งฝ่ายไทยเราก็ฝ่ายเขมรนั้นมีการสาดปืนใหญ่ใส่กันไม่ยั้งแล้วก็อาจจะดูเดือดมากยิ่งกว่าทุกวันด้วยกับเฉพาะตรงนี้นะครับบริเวณชายแดนเขาพระวิหารเองทั้งผามออีแดงห้วยตาเรียเอยแต่ว่าอีกหนึ่งจุดที่มันเดือดก็คือห้วยตาเรียเนียนแหละครับที่เขมรนั้นหวังใช้เป็นประตูครับเข้ายึดคืนพื้นที่ภูมิมะเขือ แต่ว่าในจุดยุทธศาสตร์ตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขมรยึดได้ก็ต้องยอมรับนะแต่ผมเชื่อว่าทหารไทย เราเนี่ยตั้งรับที่มั่นที่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับเพราะว่า เราสถาปนาแบบแข็งแรงมากๆการที่เขมรจะขึ้นมายึดมันเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ถึงแม้ว่าจะมีการระดมยิงอย่างหนักเข้ามาก็ตามในพื้นที่ ห้วยตามาเรียนะครับก็เป็นช่องเขาแหละที่อยู่ระหว่างกลางโดยเขมรเนี่ยยังคุมพื้นที่อยู่ตรงนั้นเอาไว้นะครับจะปีนขึ้นมาบนเขาเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ทำได้ยากมากๆแล้วเมื่อคืนนี้ครับพื้นที่ช่องอ่านมาเนี่ยก็มีเสียงหมาหอนตลอดทั้งคืนเลยซึ่งก็ยังมีอีกหนึ่งจุดนะครับที่ตลอดทั้งวันยังคงเกิดการปะทะกันอย่างหนักโดยเฉพาะการใช้ปืนใหญ่แล้วก็เครื่องยิงลูกระเบิดอย่างหนาแน่นในบริเวณผามอยแดงและก็ภูมิมะเขือซึ่งทางกองทัพภาคที่2เนี่ยก็มีการสรุปสถานการณ์ล่าสุดออกมานะครับทางบริเวณช่องอานม้าเอ่ยช่องบกเอ่ยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยไทยเราก็ยังสามารถควบคุมจังหวะการยิงได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็มีความแม่นยำสูง ขณะที่ฝ่ายกัมพูชานะครับมีการใช้รถถังยิงตอบโต้ในช่วงค่ำแต่ว่ายังไม่สามารถผลักดันแนวรบได้สำเร็จเดี๋ยวเรามาไล่เรียงตั้งแต่ชายแดนจังหวัดอุบลราชธานีกันก่อนครับโดยเฉพาะในบริเวณที่ช่องบกนั้นก็ตรวจพบการยิงอาวุธประจำกายเป็นระยะซึ่งลักษณะครับเป็นการยิงตรวจแนว ขณะที่บริเวณช่องอานมะครับฝ่ายกัมพูชาก็ถอนกำลังไปตั้งแนวรับที่2ห่างจากพื้นที่สู้รบราว10 กิโลเมตรแล้วก็ใช้โดรน บินตรวจการฝ่ายไทยเราอย่างต่อเนื่องโอ้โหไปไกลมากนะครับ10 กิโลเมตรนี่ส่วนชายแดนจังหวัดศรีสะเกษครับรายงานล่าสุดทั้งสำแต่โดนตวนภูพีสัสโสมพนมประสิทธิโสช่องตาเท่าถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีการยิงปืนใหญ่แล้วก็ปืนครกตอบโต้กันอย่างรุนแรงที่สุดเลยซึ่งฝ่ายกัมพูชาครับยิงกดดันเราเป็นระยะโดยเฉพาะบริเวณเขาสัสโสและภูผีนั้นก็ยังระอุยังต่อเนื่อง ขณะที่ฝ่ายไทยครับมีการยิงตอบโต้ไปยังจุดตรวจพบกันยิงหลายครั้งพร้อมกับใช้โดรนทิ้งระเบิดทำลายที่ตั้งของฝ่ายตรงข้ามจนได้รับความเสียหายอย่างหนักนะครับ ส่วนบริเวณผาไม้แดงห้วยตามารีของจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยทั้งสองฝ่ายทั้งไทยและก็เขมรก็ปะทะกันตลอดทั้งวันเลยด้วยอาวุธประจำกายบ้างด้วยปืนครกบ้างส่วนที่ภูมิมะเขือช่องโดนเอาพรานยาวพรานหิน8ก้อนครับก็มีการยิงแบบประปรายซึ่งฝ่ายกัมพูชาก็ยังคงเฝ้าตรวจและยิงกดดันเป็นระยะอยู่ อีกหนึ่งจุดครับเป็นชายแดนจังหวัดสุรินทร์ครับก็ต้องบอกว่าเริ่มจากพื้นที่ช่องจอมช่องเพลอแล้ว ก็ช่องระยีรวมถึงพื้นที่ปราสาทคณะนะครับฝ่ายไทย เราเนี่ยก็ส่งกำลังพลเสริมและตึงกำลังอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในพื้นที่ปราสาทคณาครับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยใช้รถถังยิงเข้ามายังฝั่งไทยเราแต่ก็ไม่เกิดความสูญเสีย ส่วนอีกหนึ่งจุดที่สำคัญของจังหวัดสุรินทร์ครับก็เป็นปราสาทตาควายกับเนิน350ช่วงนี้เราก็ใช้รถ JCB เคลียร์พื้นที่นะครับบวกกับรถเนี่ยเหยียบกับระเบิดทำให้ยางล้อหน้าเสียหายแต่ว่ากำลังพลของไทยเราปลอดภัย แล้วต่อมาครับก็พบกันยิงจากฝ่ายกัมพูชามายังยอดเนินและในช่วงเย็นเนี่ยมีการตรวจพบการเคลื่อนยานรบไทยเราก็เลยใช้ปืนเนี่ยยิงสกัดเอาไว้ก่อน ในขณะที่พื้นที่ช่องกลางแล้วก็ตามเหมือนโทมนะครับฝ่ายไทย เราก็ตึงกำลังตลอดแนวเลยโดยเฉพาะพื้นที่ตามเมืองโทมครับกัมพูชานี่มีการยิงจรวด BM 21 ครับมายังด้านทิศใต้ของตัวปราสาทตามเมืองโทมเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นการอัปเดตของพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ อีกจุดหนึ่งพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับในส่วนของช่องสายตระกูลนั้นทั้งสองฝ่ายนี่ยังคงตึงกำลังเผชิญหน้ากันตลอดแนวเลยและนอกจากนี้ในพื้นที่ส่วนหลังครับจังหวัดสุรินทร์เนี่ยก็สามารถตรวจพบจรวด BM 21 จำนวน4ลูกยิงตกในพื้นที่ทิศใต้ของบ้านหนองจูบตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักครับแต่ว่าเบื้องต้นก็ยังไม่พบการรายงานความเสียหายหรือว่าการสูญเสีย